ท่านผู้ชมครับเรายังอยู่ที่โรงเรียนบ้านปากรำปิร็อกนะครับที่ห้วยเขย่งทองผาภูมิครับบรรยากาศที่ทางสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงพสบรุ่นที่ 6 พยายามรังสรรค์ CSR กลับคืนสู่สังคมเป็นเรื่องที่เป็นภารกิจสำคัญยิ่งนะครับนั่นคือการเทิดทูนชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งเราดูแลประชาชนคนไทยด้วยครับแล้วครั้งนี้เองเราได้มีโอกาสมาสัมผัสนะครับขณะนี้เองบรรยากาศทั้งหมดในภายใน บุคลากรของเราโดยเฉพาะคณะนักศึกษาของพสบรุ่นที่ 6 กำลังจะชมแล้วก็มอบของให้กับบุคลากรซึ่งเป็นบุคลากรที่เป็นคนต้นแบบครับแต่ด้านหลังผมทั้งหมดนะฮะเป็นภารกิจที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการสร้างภาคีเครือข่ายและสำคัญยิ่งคือเป็นการที่จะเชื่อมต่อให้กับประชาชนคนไทยมีการดูแลต่อกันและกันนะครับเราจะเห็นนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องสมุดนะครับไปดูครับด้านในมีอะไรครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับจะเห็นใช่ไหมครับว่านี่คือส่วนหนึ่งของจิตอาสาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ CSR ครับบริเวณสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นศูนย์รวมเรื่องแหล่งความรู้และวันนี้ครับพวกเราจะมาแบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมโดยเฉพาะว่าเรื่องของการจัดทำเรื่อง CSR ทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่เป็นการตรวจสุขภาพนะครับให้กับประชาชนคนไทยนะครับที่นี่เองก็เป็นจุดหนึ่งที่ทางคณะนักศึกษาพวกเรานั้นเลือกที่จะมาที่นี่แห่งนี้นะครับด้านนี้ครับมาดูนะฮะมีคุณหมอมีพยาบาลนะครับแล้วก็ประชาชนคอยรับการตรวจรักษานะครับแล้วมุมถัดไปนั้นผมเชื่อนะครับเป็นสถานที่จุดหนึ่งนะครับที่ยังมีการขาดอุปกรณ์เครื่องใช้อุปกรณ์เพื่อเป็นการพัฒนาเยาวชนคนต้นแบบของไทยเรานะครับนั่นคือระบบคอมพิวเตอร์สารสนเทศประชากรอาเซียนหรือประชาคมอาเซียนเนี่ยกำลังจะ เข้ามาหาเราแล้วนะครับ31 ธันวาคมปี 2558 นี่นะครับถ้าเกิดไทยเราไม่เตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันไม่รู้เทคโนโลยีไม่รู้ภาษาไม่รู้วัฒนธรรมความเป็นไทยนะครับผมเชื่อว่าตามเขาไม่ทันครับดูสังเกตนะครับบุคลากรท่านหนึ่งครับสวัสดีจ้าคนสวยทำอะไรคะ อ่านอะไร หนูเรียนป.อะไรนะครับป.4 นะครับเห็นไหมครับนี่คือบุคลากรส่วนหนึ่งนะครับที่เรียนอยู่ชั้นป.4 ของที่นี่นะครับมีบุคลากรประมาณ180กว่าท่านแต่เธอเองก็ขมักเขม้นในการศึกษาประวัติศาสตร์ใช่ไหมนะครับแล้วก็ละครพื้นบ้านของไทยเราครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิถีความเป็นไทยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากนะจ๊ะจะเห็นใช่ไหมครับว่าการพัฒนาคนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องเชื่อมต่อกับเยาวชนนะครับครอบครัวสังคมชุมชนครับและที่นี่เองเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่ทางสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงพสบรุ่นที่ 6 พยายามจะเข้ามาร่วมการพัฒนาสังคมประชาชนให้เกิดความรักและเข้าใจในชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ครับเอาละครับบรรยากาศมุมนู้นมีอะไรบ้างช่วงนี้พักสักครู่ครับ